สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราอีกแล้วนะครับกับ เอ บี Reality Show นะครับรายการสาระน่ารู้ด้านการเงินนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก
ค่ะ ความรัก
นะแล้วก็เดือนนี้เนี่ยเราเป็นอะไรนะตรุษจีน
สุด
นะครับ ต้องซินเจียยุอีเลยไหมยัง
ยังค่ะ
ยังโอเค
เราท้ายคลิปก็ได้ค่ะ
ได้ได้อ่ะโอเค คลิปนี้เรามีอะไรน้องไป
ทำยังไงให้รวย
โอ้โหแม่งเลย
<laughs>
พี่ก็อยากรวยเหมือนกันบอกหนูบอกพี่หน่อยสิ
ทำธุรกิจยังไงให้รวยคะพี่บี ถ้าเรารวยความรักก็มา
เยี่ยมมากเลย
As long as เรามีเงิน ความรักก็จะมาหาเรา ทำธุรกิจกับทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จต่างกันยังไงคะ อันนี้จริงจังนะ
จริงจังเลยนะ
<laughs>
คำถามดีมากเลยทำธุรกิจกับทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมเอาเป็น concept พี่ละกันนะคือจริงๆแล้วเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยทุกคนทำได้ไม่ยากอันนี้ทุกคนทำได้ทุกคนเปิดร้านอาหารได้ทุกคนทำสปาทุกคนเปิดทำทำนู่นนี่เยอะแยะได้หมด แต่ทำยังไง ให้เกิดผลกำไรให้ประสบความสำเร็จนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคิดจะทำธุรกิจเนี่ยมันมีเกณฑ์ผมมีเกณฑ์ของผมเนี่ยอยู่สามอย่างอันดับแรกเลยคือต้องรู้ตัวเองก่อน นะรู้ว่ารู้ว่าคุณอยากมีอะไรอยากทำอะไรอยากเป็นแบบไหน พยายามจินตนาการมองตัวเองไปก่อนเลยห้าปีหรือสิบปีข้างหน้า นั่นคือจุดเริ่มต้นเลยคุณต้องรู้ตัวเองก่อนรู้ว่าคุณทำอะไรได้ ทำไหวไหมสุขภาพโอเคโอเคไหม location ตัวเองเป็นยังไง แล้วฉันอยากมีเงินสักเท่าไหร่ อันนี้คือการรู้ตัวเองเราถนัดสายอาชีพอะไร เรารู้ในสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเราแก้ไขได้ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่คือรู้ตัวเอง อันดับที่สองนะครับคุณต้องรู้ตลาด ถ้ามีความต้องการถ้าคุณรู้จักตลาดรู้จักลูกค้าของคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณจะทำออกไปเนี่ยมันมีความต้องการของตลาดลูกค้าจะต้องมาซื้อยังไงก็ทำแล้วก็ขายได้ใช่ไหมไม่ใช่ทำออกมาอะไรอย่างคุณคุณมีผ้าอนามัยแล้วไปขายโรงเรียนชาย
ก็จะไม่มีคนซื้อนะคะ
<laughs> มันก็จะไม่ซื้อไม่ได้ใช่ไหม
ก็จะซื้อไปให้แฟนเขา
ใช่แล้วซื้อมาใช้เองไม่ใช่ <laughs> นะโอเคอันนี้คือต้องรู้ก่อนว่าทำมาเนี่ยแล้วตลาดรองรับเนาะอันนี้มุดอย่างอย่างคนเราอย่างอยู่ใน ยู เค เงี้ยเราเห็นแม่ค้าเต็มเลยเนาะในในออนไลน์ก็ซื้อของไทยมาแล้วก็ขายได้ทำไมเพราะว่าของใน ยู เค มันไม่มีไงเขาอยากกินอย่างเงี้ยก็ขายได้ใช่ปะ อันนี้มองแล้วแต่ต้องมองตลาดด้วยว่า เออทำตรงนี้เราครอบคลุม location แค่ไหนฐานลูกค้าของเราผู้ชายผู้หญิงกลุ่มรายได้เท่าไหร่แล้วก็ตรงเนี้ยจะทำได้อีกอย่างนั้นแค่ไหนอันนี้ต้องดูรู้ตลาดด้วย
อืม
แล้วก็ข้อที่สามข้อสุดท้ายนะครับต้องคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันยากที่จะลอกเลียนแบบไหมไอ้สมัยก่อนเนี่ยนะตอนพี่เด็กๆนะ
เด็กนานแค่ไหนอะ
ดื้อนะ เด็กนะ
<laughs> หนูเกิดหรือยังอะ
นะ แล้วสักประมาณยี่สิบปีที่แล้วมันมีตู้สติ๊กเกอร์ไหมโอ้โหฮิตมาก
อ๋อตู้สติกเกอร์
เป็นไงล่ะฮิตฮิตแล้วคราวนี้เนี่ยมันก็ทุกคนก็จะไปถ่ายเด็กๆก็ไปถ่ายกันหมดเลยนะเสร็จแล้วก็มีหมูกระทะโอ้ใครไปกินหมูกระทะนี่เด็ดโหไปคิวยาวเลยนะ แล้วไปมามันก็มันก็ลอกเลียนแบบกันก็ตู้เต็มเลย หมูกระทะก็เต็มเลยตอนนี้ให้ไปกิน
หมูล้นตลาด
ตอนนี้ให้ไปกินไปไม่ไปกินเลย แล้วก็เออแบบมันมันมันง่ายไงถ้าถ้าลอกเลียนแบบได้เนี่ย เดี๋ยวสักวันนึงคุณจะมีคู่แข่งหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบยี่สิบสองร้อย แล้วมันก็จะเกิดกลไกสงครามราคาขึ้น นี่แหละหลักการสามข้อ
อืม แล้วมีเงินทุนเท่าไหร่ถึงจะพอคะ
โอ้เยี่ยมมากเลยคำถามนี้
<laughs>
เงินทุนเท่าไหร่เหรอคือจริงๆเงินทุน่เท่าไหร่เนี่ยนะมันต้องย้อนกลับไปดูที่ข้อแรกของคุณก่อนว่าคุณคุณมีความฝันใหญ่หรือเล็กแค่ไหน
ใช อื
ดูที่ตัวเองก่อนนะ
ม
อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยคือจริงๆหลักการการหาเงินนะอันนี้อันนี้ความคิดของพี่เลยนะมันมีอยู่ห้าขั้นแต่วันนี้จะพูดสามขั้นก่อน
ค่ะ
ขั้นสี่ขั้นห้าเนี่ยมัน advance มาก advance
<laughs> เก็บไว้รอคราวหน้านะคะพี่
นะหนึ่งเลยเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนต้องมาจากการลงทุนนะคือต้องจ่ายค่าเทอมไปเรียนที่โรงเรียนเรียนที่มหาลัยไปตักตวงวิชาความรู้มากมาย สองแล้วคุณก็จะเอาวิชาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปเอาใบเอ้ยจบปริญญาโทแล้วเว้ยจบปริญญาเอกหางานทำหาแล้วก็หาเงินได้รายได้ไป
หางานท
อะไรก็ตามอันนี้คือสองซึ่งจริงๆส่วนใหญ่คนบนโลกเนี่ยก็จะอยู่ที่สองขั้นเนี่ย ก็จะมี พวกมนุษย์เขาเรียกพวกคนบ้า คนบ้าบางคนนะ ไปถึงขั้นที่สามก็คือเอาชีวิตไปผูกกับสิ่งเขาเรียกไปเดิมพันกับความฝันตัวเองแต่ความฝันจะใหญ่หรือจะเล็กเนี่ยมันก็อยู่ตรงนั้นละ นะอันนี้คือสิ่งที่เป็นนะครับแล้วต้องหาจุด balance ให้ได้ว่าไอ้ความฝันที่มันเว่นเวิร์งคุณอยากจะมีมุมมากมายเนี่ยกับความเป็นจริงที่ฉันอยู่เอ้ยฉันนั่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะมันมีมันมีมือถือแค่เครื่องเดียวนะและมันมีกล้องอยู่อันหนึ่งแล้วก็มีแฟนฉันนั่งช่วยแพ็คของอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันมันมันโอเคไหมกับความฝันอันนี้ต้องหาจุด balance นะครับ การทำธุรกิจจริงๆเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเลยนะ คือทำธุรกิจเนี่ยจะพูดให้สวยหรูยังไงก็ตามเนี่ยเออมันคือการหาเงิน เราเน้นความจำเป็น นะอย่าเน้นฟุ้งเฟ้อดังนั้นเนี่ยไอ้พวกที่เขาเรียกนะเจ๊งไม่เจ๊งไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อนเนี่ยอันอันนี้อันนี้
ำหน้าใหญ่
หน้าใหญ่คืออย่างนี้อย่างนี้ส่วนใหญ่เจ๊งนะเราเราต้องเอ่อทำเลยนะครับอย่าไปคิดเยอะนะพวกนักคิดเนี่ยส่วนใหญ่คิดแล้วก็เขามัวแต่คิดอย่างนั้นแหละอาจจะมีพวกอีกอย่างหนึ่งก็พวกคนบ้าคนบ้านี่คือแบบทำเลยถ้ามันเจ๊งเนี่ยเขาก็เสมอตัว
หน้าใหญ่
Okay.
แต่ถ้ามันปังขึ้นมาที่ชีวิตเขาเปลี่ยนเลยนะ
อ่ะคนบ้าต้องมีตังค์นะพี่บี
คนมาต้องมีตังค์
บ้าอย่างเดียวไม่ได้นะคะบ้าอย่างเดียวไม่ได้นะ
ก็ต้องถึงว่ากลับไปเราต้องกลับไปดูไงว่าความฝันไซส์ของคุณเป็นยังไงแล้วตอนที่คุณอยู่ในขั้นที่สองเนี่ยทำงานมายาวนานแค่ไหนประสบการณ์เยอะแค่ไหนความรู้เยอะยังไงและเงินเก็บเนี่ยมีเท่าไหร่คราวนี้ก็ต้องมาวัดกับความฝันแล้วมา measure กันแล้วว่ายังไงนะอันนี้แหละ
แล้วจะทำยังไงให้ธุรกิจของเราเติบโต จะต้องทำยังไง
เติบโต
ถ้าเกิดสมมติหนูมีไอเดียแล้ว หนูมีอะไรทุกข้อหนึ่งข้อสองครบ แล้วหนูอยากให้ธุรกิจของหนูเติบโตเนี่ยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลย คืออย่างนี้ไอ้เติบโตเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเราวนลูปอยู่ในข้อหนึ่งนะว่าเรารู้ตัวเองเราเจอปัญหาเราแก้ไขได้ใช่ไหมตลาดรองรับตลาดต้องการใน short term และ long term เนี่ยนะอันนี้โอเคละ ยากที่จะเลียนแบบแต่นี่เวคือในตลาดเสรียังไงก็มีการเลียนแบบได้นะครับมีคู่แข่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองตอนนั้นก็ต้องพัฒนา Product ถ้าเราวน loop ตรงนี้ได้เนี่ยอยู่ที่ พี อาร์ ละ อยู่ต้อง พี อาร์ ให้ถึง ต้องให้รู้ว่าให้ให้คนเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยรู้ว่าเราคือใครฮัลโหลฉันเฮียฉันอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ฉันทำอะไรได้ฉันให้บริการอะไรได้ฉันมี Product อะไรได้และ Product ของฉันเนี่ยมันแตกต่างหรือมันเหมือนกับชาวบ้านเขาอย่างไร ทั้งเรื่องของราคาคุณภาพ
อือฮึ
service ของแถมมันมากมายมันต้องยังไงนะแล้วก็คราวนี้เนี่ยพอ พี อาร์ ได้คุณทำการตลาดอย่าลืมนะ พี อาร์ คือการเข้าถึงนะแล้วก็การตลาด Marketing เนี่ยคือการสร้างเอกลักษณ์ของ Product คุณว่าคุณมีอะไรที่แตกต่างหรือเหมือนกับชาวบ้านเขายังไงเสร็จแล้วก็มาที่การทำงานอย่างสม่ำเสมอ ยาวนานต่อเนื่อง ทำเรื่องน่าเบื่อที่แบบว่าโอ้โคตรนานเลย คุณต้องอยู่ concept ที่ต้องซื่อสัตย์นะครับกับลูกค้าคุณต้องจริงจังคุณต้องอ่าใส่ใจ นะแล้วก็ คุณต้องรับฟังคำติเตียนเอาไปพัฒนาต่อเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจมันเติบโตขึ้นทำเรื่องน่าเบื่ออย่างยาวนานแต่ต้องสนุกกับมันคิดว่ามันเป็นเกม
รับฟังลูกค้าเหมือนรับฟังแฟนเรา ดูแลเขาเหมือนเราดูแลแฟนเรา
เหมือนดูแลจ้ะนั่นแหละถูกต้องเลยนั่นแหละครับ
<laughs>
คิดได้ยังไงนี่เดือนแห่งความรักใช่ไหม
เหม็นความรักพี่บีอย่าพูด
แก๊กมันมาขนาดนี้ โอเคมาต่อไป
แล้วถ้าหนูต้องได้กำไรเท่าไหร่หนูถึงจะคิดว่าเนี่ยธุรกิจหนูประสบความสำเร็จแล้ว
แม่ง
หนูต้องมีกำไรขนาดไหนแค่ไหน
มาคอน มา concept ที่มึงกะรวยอย่างเดียวเลย
รวยเท่านั้นพี่บีรวยเท่านั้น
โอเค นะสำหรับกำไรเท่าไหร่เนี่ยจริงๆเนี่ยต้องพูดก่อนนะครับว่าเราเป็นตลาดเสรีนะเวลาคุณทำธุรกิจเนี่ยคุณไม่ใช่รัฐบาลที่จะทำน้ำมันหรือจะทำไฟฟ้าที่จะเป็นตลาดผูกขาดที่โอ้โหยากเลยแล้วเขาจะ mark up ราคาเท่าไหร่ก็ได้อันนี้เราเป็นตลาดเสรีจะมีคู่แข่งถ้าคุณ mark up ราคาสูงเนี่ยแล้วคู่แข่งราคาต่ำเนี่ย ลูกค้าเขาส่วนใหญ่เขาจะไปหาสิ่งที่ถูกกว่ายิ่งยิ่งภาวะเศรษฐกิจยิ่งโควิดยิ่ง business เยอะแยะเลยนะ เขาก็ต้องเอ้ย save ไปก่อนคราวนี้เนี่ย point ก็คือพอเอ่อ supply มันเยอะเนี่ยมันก็จะเริ่มมีสงครามราคาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยบางครั้งพูดถึง price นะพูดถึงราคาว่ากลไกว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่เนี่ยเราจะไปตั้งที่ quality ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ว่าขายของชิ้นนี้ทีเดียวแม่งรวยเลย นะมันไม่ใช่ปั่นหุ้นหรือมันไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะครับอยากให้เน้นที่ quantity มากกว่าคือปริมาณนะ เราเราไม่ใช่ว่าขายลูกค้าสิบคนแล้วรวยแล้วจบแล้วเลิกแล้วเจ๊งเลยไม่ใช่อย่างนั้น
เจ๊งเลย
มันไปหลอกเขานะไอ้พวกสิบแปดมงกุฎเราเราอาจจะแบบว่าไอ้กำไรเราน้อยหน่อยเราน้อยนะแต่ว่าไม่ต้องแบบถึงกลไกราคาสงครามราคาจนเบียดกันเหมือนกับข้าวมาไอ้ร้านอะไรว่าข้าวมันไก่สิบล้านในแคนทีนในโรงอาหารและนักเรียนมาแล้วไม่ต้องมาแบ่งกันเบียดกันขายสิบจานยังไม่ได้กำไรเลยอย่างนั้นไม่เอานะเอ่อไม่ต้องไปเบียดขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีมีหลักการที่เราอยู่ได้แล้วก็ให้มันน้อยหน่อยแต่ว่าฐานลูกค้าคุณเยอะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาไม่ว่าลูกค้าคุณหนีไปอยู่เจ้าอื่นหรือลูกค้าเขาเลิกกินเลิกใช้บริการไปแล้วหรือลูกค้าเขาอะไรก็ตามเนี่ยเรายังอยู่ได้เพราะฐานลูกค้าเราใหญ่ เหมือนเราก็มีลูกค้าสิบคนอย่างเงี้ยหายไปสองคนเนี่ย impact นะแต่ถ้าเรามีลูกค้าสักห้าร้อยคนอย่างเงี้ยหายไปสิบคนเนี่ยยังโอเคเลยยังอยู่ได้ยังชิวๆเลยถูกปะอันนี้
ก็คือเหมือนกินน้อยกินนาน
กินน้อยกินมากกินไม่ใช่ไม่ใช่กินน้อยกินมากกินนะ
กินน้อยกินนานๆค่อยๆกินเราอย่าตะกะ
โอเค ได้ ได้ได้
<laughs> ก็ก็คือเป็นสี่หัวข้อที่เราควรรู้ถ้าเราจะต้องทำธุรกิจยังไงให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ
ถูกต้องเนี่ย
งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันที่ว่าธุรกิจที่น่าลงทุน
เออธุรกิจที่น่าลงทุนตอนนี้นะ
มีอะไรกันบ้างดีกว่ากับการทำการตลาดยังไงให้ปัง
อันนี้เป็นคลิปหน้าใช่ไหม
คลิปหน้ากันค่ะพี่วี
โอเคโอเคครับผมงั้นก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปประจำเดือนกุมภาพันธ์เนาะนะครับในเรื่องของทำธุรกิจยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับความแตกต่างระหว่างทำธุรกิจกับธุรกิจให้ประสบความสำเร็จก็ประจำเดือนนี้ก็ซินจีโยอีซินนี้หัวชัยนะครับเฮงๆกันทุกคนนะครับผมสวัสดี
ค่ะ อั่งเปาค่ะพี่วี
โอเคได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดได้
หลังไมค์นะคะพี่วี
ได้ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ